ทำกรอบให้กับข้อความเพื่อเน้นความน่าสนใจแบบนี้ ทำยังไงไปดูกันค่ะ ตอบคำถามให้กับ user นี้นะคะ ใช้แอป KineMaster ในการใส่กรอบให้กับข้อความเพื่อเน้นความน่าสนใจ ให้คุณนะคะดึงภาพหรือวิดีโอหรือข้อความที่คุณต้องการอยากจะใส่กรอบลงมาไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปูจะใช้เครื่องมือตัวนี้ค่ะวาดเขียนซึ่งอยู่ใน layer นะคะ ให้คุณจิ้มไปที่ layer นะคะ วาดเขียนตรงนี้จิ้มขึ้นมาเลยนะคะ จะมีเครื่องมือของวาดเขียนนะคะ ออกมาแบบนี้อันดับแรกนะคะ ให้คุณเลือกตรงนี้ค่ะ หัวของวาดเขียน ซึ่งเราสามารถเลือกได้หลายรูปแบบนะคะ ที่ปูจะใช้วันนี้คือจะเป็นหัวที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ค่ะ ที่ปูเลือกไว้นะคะ ตรงนี้เลือกหัวของวาดเขียนได้แล้วนะคะ ให้คุณมาเลือกสีของหัววาดเขียนนะคะ เราสามารถจิ้มไปตรงนี้ เพื่อเลือกสีได้เลยนะคะ สมมุติว่าปูต้องการอยากจะเลือกเป็นสีแดงนะคะ ก็เลือกตรงนี้แล้วกดถูกได้เลย เลือกสีเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะมาเลือกขนาดของหัววาดเขียนที่ตรงนี้เลยค่ะ จะมีหลายขนาดให้เราเลือกตั้งแต่หัวเล็กยันหัวใหญ่นะคะ ให้คุณเลือกนะคะ ขนาดของเส้นของหัววาดเขียนให้เหมาะสมกับข้อความของคุณได้เลย เมื่อเลือกได้แล้วเรียบร้อยนะคะ ให้คุณนะคะใช้มือวาดมาแบบนี้เลยค่ะ อยากได้กรอบเล็กกรอบใหญ่แค่ไหนนะคะ เราสามารถบังคับมือได้เลย แต่มีข้อแม้ว่าคุณต้องวาดแค่ครั้งเดียวนะคะอ่าปูได้กรอบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ปล่อยมือออกมาแบบนี้นะคะ ก็จะได้กรอบนะคะ เพื่อเน้นข้อความของเราให้น่าสนใจมากขึ้น เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ภาพเคลื่อนไหวการเข้าและการออกให้กับกรอบข้อความ เพื่อให้ดูสะดุดตามากขึ้นที่สัญลักษณ์ตัวนี้ค่ะ จิ้มเข้าไปเลยแบบนี้นะคะ ที่แถบด้านบนสุดนะคะ ให้คุณจิ้มเข้าไปที่ตรงนี้ เพื่อใส่การเคลื่อนไหวตอนเข้าก่อนค่ะ ปูจะเลือกวาดตามลายเส้นนะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยก็เลือกนะคะ ระยะเวลาที่จะให้เขาแสดงผล สมมุติว่าปูเลือกอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง วินาที เลือกการเคลื่อนไหวตอนเข้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเลือกการเคลื่อนไหวตอนออกที่ตรงนี้ค่ะ ที่สัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ จิ้มเข้าไปเพื่อเลือกการเคลื่อนไหวตอนออกนะคะ ปูจะเลือกลบตามลายเส้นค่ะ จิ้มเข้าไป แล้วก็เลือกเวลานะคะ ที่เราจะใช้กับเขา เสร็จแล้วกดถูก และลองกดเพลย์ดูค่ะ ก็จะได้กรอบให้กับข้อความเพื่อเน้นความน่าสนใจมากขึ้น